สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการเริ่มต้นวิเคราะห์นะครับการใช้ Social Listening Tool นะครับหลังจากที่เราเริ่มเรียนรู้นะครับในแง่ของการทำ Keyword Research นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับใครไม่ทันนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับรวมถึงการเอา Keyword Research นะครับมาใส่ในตัวของ Social Listening นะครับไม่ว่าจะเป็นของทางด้าน Wisesight นะครับหรือ Insight Era ที่เขาเรียกกันว่า ดอม นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญว่าเราจะเริ่มต้นวิเคราะห์อย่างไรนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางพี่อ้วนเองก็จะมี framework นะครับง่ายๆนะครับเอามาให้ดูนะครับว่า framework นะครับที่เราจะเอามาดูนะครับว่าแล้วถ้าเกิดว่าจะใช้วิเคราะห์เนี่ยเราจะตั้งคำถามหรือว่า data thinking อะไรนะครับหรือ output ที่จะได้จากระบบออกมาเนี่ยให้เราเอาไปใช้งานต่อได้เนี่ยเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับมาดูก่อนว่า framework framework แบบนี้นะใช้ได้กับทุก social listening นะครับที่พัฒนาอยู่นะครับเช่นวันนี้ก็เป็น Wisesight Mandala Dom Real Smart แสนรู้ Social Enable นะครับตอนนี้คือพี่อ้วนใช้หมดแล้วนะครับใช้ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาที่เราไปดูคลิปที่แล้วนะครับหลังจากที่เราใส่ keyword เข้าไปแล้วนะครับ output ออกมานะครับก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้นะครับแต่ framework ก็คือที่สำคัญคือหน้านี้ครับครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็น framework ที่ทางพี่อ้วนนะทำขึ้นมานะครับแต่เอาไปสามารถไป apply กันได้กับ Social Listening ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับด้านซ้ายนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับประกอบด้วยทางด้าน keyword นะครับ keyword ก็อธิบายแล้วนะครับก็คือการใส่ข้อมูลที่เราต้องการนะครับมี Objective ที่นะครับสามารถ output ออกมาได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราเอาไปใช้งานทางด้านการตลาดนะครับมี Channel นะครับก็คือ Channel ที่เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter พันทิปนะครับ YouTube รวมถึงทางด้านทางด้านช่อง TikTok นะครับส่วนด้านซ้ายนี้นะครับก็คือจะบอกว่าไว้เช็คสำหรับพวกสมมุติฐานต่างๆเช่น keyword ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปเปรียบเทียบกับทางด้าน Google Search กับ Google Trend แล้วเนี่ยมีแนวโน้มความชัดเจนเนี่ยไปในแนวทางเดียวกันหรือเปล่านะครับแล้วก็สามารถเอา keyword นะครับสิ่งที่เป็น output ทางด้านขวามือนะครับเอามาเช็คกับสมมติฐานเพิ่มเติมขึ้นได้นะครับเช่นข้อมูลที่เป็นทางด้าน outline offline นะครับเช่นพวกงานวิจัยงานข้อมูลต่างๆที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเช่นมีการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นงานวิจัยต่างๆเนี่ยเราก็เอามา compare เปรียบเทียบระหว่างกันได้นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับกับตรงที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นไฮไลท์ไว้นะครับว่าสิ่งต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ ที่ listening จะ provide ให้นะครับก็คือ feature และฟังก์ชันนะตั้งเริ่มตั้งแต่ทางด้าน word นะครับ top post sentiment time post นะครับ keyword and hashtag และ gender output ต่างๆที่ให้มานะครับเช่น time frame เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับไว้ดูว่าช่วงเวลาไหนนะครับที่มีแบรนด์นะครับสินค้าที่เราใส่ keyword เข้าไปแล้วเนี่ยมีการพูดถึงมากที่สุดนะครับส่วนเรื่องของ keyword compare นะครับก็จะมีการพูดถึงว่า keyword อะไรที่มีการพูดถึงเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ Top Post ก็คือกระแสเกิดขึ้นที่ไหนมีคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับที่ เราอยากจะรู้ว่าคอมเมนต์ตรงนี้นะเกิดขึ้นในช่องทางไหนนะครับ เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกแบบไหนนะครับ ก็คือจะใช้เป็น sentiment นะครับ เข้าไปเช็คนะครับ ก็คือคนชอบ คนบ่น คนด่า หรือคนตำหนินะครับ ก็จะใช้มี sentiment นะจะมีอยู่ สาม ค่านะครับ ค่าที่เป็น positive ค่าที่เป็น negative แล้วเป็น neutral นะครับ ตำแหน่งต่อมานะครับ ก็จะเป็นทางด้าน time post นะครับ โพสต์ช่วงไหน คอนเทนต์เนื้อหาอะไรนะครับ คนส่วนใหญ่เข้ามามีส่วนร่วม หรือว่าใช้ศัพท์คำนึงนะครับส่วนร่วม engagement มากที่สุดนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน keyword and hashtag นะครับ keyword hashtag เราเห็นแล้วเนอะ keyword อะไรที่มีการพูดถึงเยอะที่สุด เขาก็ระบบก็จะเอาข้อความแบบนั้นมาตัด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 คำไหนที่เป็นคำหนาๆเนี่ยคำซ้ำๆกันเนี่ยเขาจะเรียกเป็น word cloud นะครับคำไหนไหนที่เอ่อหรือ hashtag อะไรที่มีคนพูดถึงเยอะๆ หรือว่ามีการใช้งานกันเยอะๆ ก็จะมีการตัดนะครับ แล้วก็รวบรวมเป็นตัวหนาๆนะครับ ก็เลยเป็น hashtag cloud นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้ในตัวของ audience มานะครับว่าเพศชายเพศหญิงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เองแหละที่เป็น framework ง่ายๆนะครับ ถามว่า framework พวกนี้เอาไปตอบโจทย์อะไรได้ต่อนะครับ เอาไปตอบโจทย์นะครับ ก็คือ แปด อย่างเลยที่เราอยากจะได้จาก Social Listening Tool นะครับ ก็คือว่าถ้าเราใช้ time frame นะครับ เช่น time frame day week month นะครับ เราจะรู้เลยว่ากระแสช่วงไหนนะที่คนสนใจ keyword แบบนี้เยอะที่สุดนะครับ keyword ที่เป็น compare นะครับ สัดส่วน keyword ที่มีการพูดถึงบนโลกออนไลน์เนี่ยเปรียบเทียบกับ Google Trend แล้วเนี่ยเฮ้ยสัดส่วนแบบนี้เราถูกพูดถึงเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบ หรือว่าถ้าเกิดว่าใช้ในกรณีของการทางด้านเขาเรียกว่าเช็ค brand performance นะแบรนด์เรานะครับไป compare ทางคู่แข่งเนี่ยมีการพูดถึงเนี่ยมากน้อยขนาดไหน ระหว่างแบรนด์หลักกับแบรนด์แบรนด์คู่แข่งนะครับ Top Post by Channel นะครับเฮ้ยโพสต์แบบนี้หรือเนื้อหาแบบนี้ไปเกิดขึ้นที่เพจไหนนะครับ ในหมวดหมู่อะไรนะครับ แล้วก็มีในตัวข้อที่สี่นะครับคอมเมนต์นะครับอะไรที่คนสนใจเยอะที่สุดนะครับ ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่นะครับ ข้อที่ห้านะครับเขาจะวัดด้วย sentiment นะครับ ก็คือชอบชมหรือด่าทอนะครับ หรือเฉยๆนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่นะครับในข้อที่หกนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยในเวลาไหนนะครับ ข้อความแบบไหนแฮชแท็กแบบอะไรนี้มีการพูดถึงเยอะ แล้วก็ได้ในตัวของ gender นะครับ แปด อย่างเนี้ยจะได้จาก social listening นะครับ ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งถามว่า แปด หัวข้อเนี่ยเวลาธุรกิจเอาไปใช้งานจริงนะก็ส่วนใหญ่จะเจอประมาณสักสามหัวข้อกันนะครับ ก็คือเรื่องของ performance นะครับ เช็คทางด้าน brand health นะครับ เช็คทางด้าน campaign monitoring นะครับ แล้วก็จะมีในในการทำส่วนของตัวของ research trend นะครับ หรือ research ทางด้าน marketing นะครับ แล้วก็ทางด้าน feedback นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันว่า ถ้าเช็ค performance แล้วเนี่ยเขาก็เอาแต่ละช่องทางเนี่ยมาเปรียบเทียบกันว่า total แล้ว mention mention ก็คือข้อความที่มีการพูดถึงเข้ามาสู่โลกออนไลน์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยกี่ข้อความนะครับ engagement ก็คือคนที่มีส่วนร่วมเนี่ยนะครับส่วนร่วมประมาณเท่าไหร่ เกิดขึ้นใน channel channel ไหน ถ้าเกิดว่ามีการมา compare กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็ครูปแบบของการใช้ brand health นะครับ product แคมเปญรวมถึงการมอนิเตอร์ทางด้านคู่แข่งนะครับ แล้วก็สามารถดูในตัวของ เค พี ไอ ได้นะครับว่าแคมเปญที่เราออกไปสื่อสารทางด้านการตลาดออกไป แฮชแท็กที่เราสื่อสารออกไปมีการจ้าง performance จ้าง influencer อะไรต่างๆออกไปเนี่ย performance ของเขาหรือของแต่ละช่องทางเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะสามารถดูในตัวของ research นะครับ trend แล้วก็ feedback ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับ customer เนี่ยที่มีมีการพูดถึงนะครับ หรือว่ามีการส่งสื่อข้อความออกมานะครับ เราก็จะสามารถใช้ listening หรือว่าใช้ตัวของ framework ตรงนี้เข้าไปจับหรือ monitor ข้อความตรงนี้ได้ ทั้งหมดทั้งทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นไอเดียคร่าวๆของการใช้ framework นะครับในการเจาะเข้าไปแต่ละหมวดแต่ละหมู่ของฟีเจอร์และฟังก์ชันเนี่ยแล้ว output ออกมาในแง่ของการเอาไปต่อยอดทางด้านการตลาดนะครับ วางแผนทางด้านธุรกิจ แล้วก็เช็คทางด้าน customer feedback นะครับ เราจะได้มีสิ่งดีๆนะครับ รูปแบบของเอาข้อมูลเนี่ยขับเคลื่อนได้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ พี่อ้วนก็จะพยายามสรรหา case study อะไรต่างๆดีๆเข้ามา ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ